นี่คือกล่อง Beyblade X สนาม Drop Attack Hover Wyvern แล้วเขาบอกว่าสนามนี้เมื่อไต่ Extreme Line นะครับมันจะเป็นการไต่ขึ้นไปเหนือระดับปกติ แล้วก็จะ drop ลงมาจากความสูงเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างล่าง Beyblade X สวัสดีครับผม zombiesensei ครับ ผมไม่รู้ว่าใครดูผมมาตั้งแต่รีวิวคลิป Beyblade คลิปแรกหรือเปล่านะ แต่อยากให้ทุกคนสังเกตข้างหลังนิดนึง ตอนคลิปแรกๆอ่ะ เหมือนมันโล่งกว่านี้เยอะเลย ชั้นวางของข้างหลังต้องจัดใหม่แล้วเพราะว่าของมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มไม่มีที่วางแล้วครับ นั่นแหละพูดถึงฉากหลังแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไปเป็นคลิปอัปเดตเบเบดตัวใหม่อย่าง ซี เอ็กซ์ สิบ กับ ซี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ หลายคนก็สังเกตด้านหลังผมว่ามันมีกล่องเบเบดอยู่กล่องหนึ่งที่หลายคนก็เฮ้ยพี่เมื่อไหร่พี่จะรีวิวกล่องนี้ผมรออยู่ นี่คือกล่อง Beyblade X สนาม Drop Attack ถ้าใครตามวงการ Beyblade มาสักพักหนึ่งแล้วก็จะรู้ว่า Beyblade เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ลิขสิทธิ์ใหญ่ๆนะครับ ที่จะขายโซนเอเชียก็คือจะเป็น Takara Tomy ที่เป็น Beyblade X กับอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของ Hasbro ซึ่ง Hasbro เนี่ยก็เป็นบริษัทของเล่นของทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาแบบนี้ นี่ก็จะเป็น Beyblade ของฝั่ง Hasbro ตัวแรกของผมเลย แต่ถามว่ากล่องนี้มันน่าสนใจยังไง แน่นอนว่ามันไม่ใช่สนามที่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าสนามนี้ก็จะถูกออกแบบมาเพื่อเล่นกันสนุกสนุกเฉยๆไม่ได้มีการใช้ในการแข่งขันจริงจังอะไรมากมาย แต่ที่น่าสนใจที่สุดในกล่องนี้มันก็คือ Hover Wyvern ซึ่งเขาว่ากันว่านี่คือเบเบดที่เก่งที่สุดของฝั่ง Hasbro แล้วคาดว่ามันก็จะเป็นเบเบดที่เก่งมากๆของฝั่ง Takara Tomy เหมือนกัน เมื่อมันออกมานะ ซึ่งมันจะออกแล้ว แล้วก็เป็นเบเบดที่แชมป์โลกของปีนี้ใช้ด้วยครับ แต่ก็งงว่าทำไมทำไมเขาถึงให้ใช้เบเบด Hasbro ในงานแข่งประเทศญี่ปุ่นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ แต่บอกก่อนว่าคลิปนี้ผมอาจจะยังไม่รีวิว Hover Wyvern แบบเต็มที่นะครับ เพราะผมจะมาให้ดูก่อนว่าสนามนี้มันน่าสนใจหรือเปล่า หรือยังไงควรจะมีไหมจะจะซื้อจะซื้อหรือเปล่า ก็ลองดูต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยหาซื้อในไทยค่อนข้างยากนะครับ จะต้องหาคนรับหิ้วหรือคนที่แบบไปเที่ยวฝั่งยุโรปไปเที่ยวอเมริกามาก็ฝากหิ้วกันได้ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ ไม่รู้ว่ามันแพงเพราะการนำเข้าหรือว่ามันแพงเพราะตัวนี้กันแน่ แล้วเรามาดูรอบกล่องกันเลยดีกว่า เขียนอยู่ชัดเจนนะครับว่า Beyblade X อ่าแล้วก็มีโลโก้ Hasbro รีมาไว้ก่อนก่อนที่ใครจะตัดสินใจซื้อตัวนี้ Beyblade ของ Hasbro นะครับ ในงานส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่อนุญาตให้ใช้ Beyblade ของ Hasbro นะ แต่ถามว่ามันมีงานไหนที่ใช้ได้ไหมมันก็มี เราจะต้องดูกฎกติกาของงานแข่งนั้นๆ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การที่เราจะต้องศึกษากฎของงาน แล้วก็เคารพกฎกติกาของงานนะครับ ในกล่องก็จะมีตัว Hover Wyvern มาให้ แล้วก็เป็น Impact Drake โอเค แล้วก็มีพี่ชายสองคนนะครับที่กำลังสนุกสนานอยู่กับกล่อง Beyblade วู้เรามาเล่น Beyblade X กัน Let it rip มี part ของการนับคะแนนซึ่งก็เหมือนกฎกติกาเหมือนกันเลยครับ Spin นับหนึ่ง Over นับสอง Burst นับสอง และ Extreme นับสาม แล้วเขาบอกว่าสนามนี้เมื่อไต่ Extreme Line นะครับมันจะเป็นการไต่ขึ้นไปเหนือระดับปกติ แล้วก็จะ drop ลงมาจากความสูงเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างล่าง น่าสนใจนะมันก็ฟังดูเท่ดี ด้านหลังก็จะเป็นตัวสนามที่มีdetail ให้ดูนิดหน่อยว่านี่มันจะ drop ลงไปแบบนี้ประมาณนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้เบเบดมา สอง ตัวก็คือ Impact Drake เก้าหกศูนย์ แล้วก็ Low Rush แล้วก็ตัวไฮไลท์ของเราก็คือ Hover Wyvern เราซื้อเพื่อกล่องนี้ Ratchet สามแปดห้า แล้วก็ Bit Needle แล้วมาแกะกันเลย ฮึบโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮึบอ่าเป็นไงล่ะ เอาแล้วเบเบดอยู่ไหนอะโดนร้านต้มปะเนี่ยผมโดนร้านหลอกปะเนี่ยอ๋อ อยู่ด้านใต้สนามโอเคเดี๋ยวสนามเราค่อยว่ากันนะครับ มาแล้วก็ข้างในก็จะมี เอ่อมีแค่นี้ โอเคก็ให้ที่ชูดมาเป็นที่ชูดอันเล็กนะครับซึ่งผมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ที่ชูดก็ไม่ใช้นะครับเก็บไปมาดูตัวแรกนะครับก็คือ Impact Drake ของฝั่ง Hasbro นะครับก็ให้มันเป็นเบส Impact Drake นะครับค่อนข้างจะเหมือนกับของ Takara Tomy เลยอะอ่ะอันนี้ผมหยิบมาเทียบให้ดูนะทุกคนแยกออกไหมครับว่าอันไหนคือ Takara Tomy อันไหนคือ Hasbro ด้านหน้าคงแยกยากอยู่นะแต่ถ้าเป็นด้านหลังอ่ะมันจะมีส่วนต่างนิดนึงเหมือนจะเป็นแบบ โลโก้เป็นแปะสติกเกอร์ประทับตาว่าเป็นแบบของ Hasbro นะครับก็ให้ combo มาเหมือนกันเลยเป็น Ratchet เก้าหกศูนย์ แล้วก็ bit Low Rush เอามาเทียบกันคือแทบแยกไม่ออกเลยตัว bit Low Rush เนี่ยเอาเป็นว่าผมเก็บของ Tomy ไปไกลๆก่อนเดี๋ยวมันจะปนกันไปมากกว่านี้โอเคนี่ก็เป็น Impact Drake เก้าหกศูนย์ Low Rush นะครับของฝั่ง Hasbro ก็คือแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยอาจจะมี detail เล็กน้อยที่ไม่เหมือนกันตัวต่อมานี่คือไฮไลท์เลยที่ผมอยากได้มากๆเพื่อเอามาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันและนี่คือ Hover Wyvern Beyblade ที่หลายคนบอกว่ามันโหดแล้วมันก็มีความน่าสนใจมากๆตัว blade นะครับถ้าทุกคนสังเกตอ่ะมันจะมีความแบบบิดเบี้ยวเหมือนแผ่นมันฝรั่งทอดกรอบยี่ห้อหนึ่งดูดิมันจะเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดอย่างนี้นะเออมันไม่ได้มันไม่ได้โดนนั่งทับมานะครับแต่ว่ามันเบี้ยวอย่างนี้จริงๆตัวนี้เนี่ยก็เป็น blade สายป้องกันคนก็เอามาเล่นเป็นสายโจมตีแล้วก็ค่อนข้างดุดันตามพวกโซเชียลของฝั่งต่างประเทศแล้วว่าเขาค่อนข้างดุมากให้ ratchet มาเป็นสามแปดห้า กับ bit Needle นะครับก็ให้ combo มาเป็นสายป้องกันแหละตามตัวเขาเราก็จะได้ Hover Wyvern สามแปดห้า Needle นะครับอย่างที่ผมกำชับไว้หลายทีนะว่าตัวนี้อาจจะไม่สามารถใช้แข่งได้โดยเฉพาะงานใหญ่ๆแบบ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม หรืองานอื่นๆก็ต้องดูกฎกติกาอีกทีนึงเนื่องจากว่าเขาเป็นเบสของฝั่ง Hasbro นะแต่ฝั่งญี่ปุ่นก็มีครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปว่าจะมีตัวใหม่ที่ชื่อว่า Wyvern Hover อันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นเบสเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนแค่สีวางจำหน่ายในฝั่งของญี่ปุ่นโซนเอเชียบ้านเราก็อาจจะหายากนิดนึงเพราะว่าเขาจะเป็นการขายในรูปแบบของอิจิบังกุจิผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้มันมาหรือเปล่าหรือมีโอกาสได้ไปสุ่มไหมแต่ผมอยากลองสุ่มดูครับใครที่มีช่องทางหรือกำลังจะไปสุ่มก็บอกได้นะครับโอเคเบเบสองตัวก็ผ่านไปแล้วต่อไปไปดูสนามกัน นี่ก็เป็นสนาม Drop Attack นะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมจะ simulator ให้ดูก่อนว่ามัน drop ยังไงเป็นเหมือน ramp สเก็ตบอร์ดขึ้นไปอ่ะเฮ้ยสนามมันเหมือนสนาม fingerboard เลยมันจะเป็น ramp ขึ้นไปนะครับขึ้นสูงขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ drop ลงมาลงจากตรงนี้แล้วก็ไต่ขึ้นไปมันก็จะไต่ขึ้นระดับสูงขึ้น แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเพื่อโจมตีครับ ปุ้มอะไรแบบนี้แล้วก็มีหลุม over สี่หลุมนะครับข้างบนคือถ้าไต่พลาดก็คือลงหลุมไปเลยแล้วก็หลุม extreme อีกหนึ่งหลุมมาลองประกอบกัน เฮ้ย แล้วเราก็จะได้สนาม Drop Attack มาเดี๋ยวเราลองไปดูการวิ่งของเบเบในสนามนี้กันเลยดีกว่าโดยที่เราจะลองด้วย Impact Drake แล้วก็ Hover Wyvern นี้นะครับไปลองดูการวิ่งของสนามนี้กันไปแวะมาสักหน่อยครับเผื่อคนอยากรู้ว่าเบเบดของฝั่ง Hasbro เนี่ยน้ำหนักจะเป็นยังไงบ้างเริ่มจาก Impact Drake น้ำหนักเบลด Impact Drake จะอยู่ที่ สามสิบแปด จุดเก้าสี่ กรัม Ratchet จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม และ bit R จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า กรัม แอบลองมาเทียบกับของญี่ปุ่น เบสของ Takara Tomy จะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ กรัมอู้เหมือนหนักกว่านิดนึงด้วยนะ Ratchet เก้าหกศูนย์ จะอยู่ที่ หกจุดศูนย์สาม กรัมและ bit โลลัสจะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งสอง กรัม น้ำหนักทั้งตัวของฝั่ง Hasbro จะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้าสาม กรัม และน้ำหนักทั้งตัวของฝั่งญี่ปุ่นจะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้าสาม กรัม เท่ากัน เท่ากันเฉยเลย มาดู Hover Wyvern กันบ้าง ตัวเบส Hover Wyvern จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามแปด กรัม หูน้ำหนักค่อนข้างเบานะ Ratchet สามแปดห้า สี่จุดเจ็ดหนึ่ง กรัม และ bit Needle อยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง กรัม น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดศูนย์หก กรัม น้ำหนักค่อนข้างน้อยเลยนะเนี่ย และนี่จะเป็นการทดสอบการวิ่งนะครับ ผมจะใช้เบเบดตัวที่เขาให้มา สอง ตัวก็คือ Impact Drake กับตัวของ Hover Wyvern ก็อย่างที่เราว่ากันไปว่ามันจะเป็นสนามที่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปบนนี้ แล้วก็drop ลงมาตรงนี้เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ three two one go shoot โอ้โอ้โห มัน double extreme แล้วก็ลงไป โอเค ดูใหม่ดูใหม่ go shoot เห็นปะเอาไม่ขึ้นเลย เอ้ย มันเท่อยู่นะ ด้วยความแรงของแรงโน้มถ่วง มันพุ่งออกไปข้างนอกได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วมาก โอเค ไหน เราจะลองตัวนี้ดู Hover Wyvern ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ไม่รู้มันจะไต่ แต่ bit มันเป็น bit ป้องกันนะมันอาจจะไม่ไต่ลายเท่าไหร่หรือเปล่า Go shoot มันไม่ตายเลย มันให้ชิ้นส่วนเป็นสายป้องกันน่ะ มันจะตายกี่โมงอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการดูวิธีการวิ่งของมันแล้วกันว่า ถ้าลงสนามปกติมันก็จะวิ่งประมาณนี้ นั่นแหละครับสายป้องกัน งั้นเราลองมาดูการ battle กันในสนามนี้ของเบเบสองตัวที่ให้มากันเลยดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงระหว่าง Impact Drake เจอกับ Hover Wyvern นับ สี่ แต้มนะครับ three two one go shoot เอาสายป้องกันยังไม่ทันได้ไต่ Extreme เลย Over Finish อุ้ยเบสมันเจ็บอยู่นะเนี่ย Hover Wyvern สองแต้ม three two one go shoot ฮึบโดดขึ้นไปแล้ว โดดขึ้นไปแล้ว โอ้โห มันไม่โดนเลยอ่ะ เอ้ย เอ้ยอุ้ย โดดมาแต่ว่าแต่ว่าโดนเคาน์เตอร์ออกไปเองครับ ออก over เฮ้ยก็ออก over ไปนะครับ โอ้เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้สวยมาก เอ้า ก็เท่ากับ จบเกมแล้วอะดิ มันมันสั้นจังเลยอะต่อไปเราลองเอาเบเบทั้งหมดที่ผมมีสุ่มหยิบขึ้นมาแล้วก็ลองมาสู้กันนะครับ เป็น Deathmatch Survival มรณะ นี่คือเบเบทั้งหมดของผม เราให้ตัวที่ยังเป็นแชมป์อยู่เมื่อกี้อย่าง Hover Wyvern อยู่เป็นตัวหลักก่อนเลยครับ Hover Wyvern เจอกับ Dunbuster three two one go shoot อุ้ย เอาแล้ว ปึ๊บเอา ยังไม่ทัน อะไรกันเลยเรียบร้อยครับ Hover Wyvern อยู่ต่อ Hover Wyvern กับ Foxbat Go Shoot เอ้าอุ้ยไม่มีใครไต่ขึ้นลายเลย ไต่ไหมไต่ไหม อืดอืดโหเขาป้องกันดีมากแต่เอียงมากยังไง ฟอกบัตฟอกบัตไหวไหมทำไม Hover เอียงแต่เรียบร้อยครับผม spin finish เฮ้ยพลังป้องกัน Hover Wyvern มันแข็งแกร่งเกินไป Shark Scale เจอ Hover Wyvern Go Shoot อุ้ยอุ้ยไปแล้ว Shark Scale ไต่ขึ้นได้ไหม Shark Scale ไต่ขึ้นไม่ได้โอ้แต่ตีแรงมากตีแรงทั้งคู่ตีแรงทั้งคู่เอา Shark Scale ตี Hover Wyvern ลง over finish ครับ Shark Scale เจอกับดานซอส Go Shoot ปึ๊บ อุ้ยเอาออกไปเองดันซอสอยู่ต่อดันซอสกับ Unicorn Sting Go Shoot อุ้ยอุ้ยน้ำหนักเบาเอาเรียบร้อยเขาออกไปแล้วครับดันซอสกับ Phoenix Wing Go Shoot เฮ้ยยังไงอุ้ยโหเท่อยู่ ดุดันอยู่เมื่อกี้ อือหือ ใครจะหมดก่อนครับ เมื่อกี้เหมือนเขาตีกลางอากาศเรียบร้อย Phoenix Wing ชนะ Phoenix Wing เจอกับ Aero Pegasus Go Shoot เอ้ยอุ้ยแอโร่เอ้ยแอโร่โหดมาก อือหือเฮ้ยตอนมันขึ้นแล้วก็ลงมามันเท่มากเลยนะสนามเนี้ย เอาแล้วสนาม Drop Attack เรียบร้อย แอโร่เปกาซัสอยู่ต่อครับแอโร่เปกาซัสกับ Shark Edge Go Shoot อึ๊บอือหือ เฮ้ยโอ้ยกลับมาได้ด้วยเรียบร้อยแต่ก็โดน spin อยู่ดีเดี๋ยวสุ่มอีกสักสามตัวก็จบสนามนี้แล้วกันนะแอโร่เปกาซัสเจอกับสกอร์ปิโอสเฟียร์ Go Shoot อึ๊บโหมาถึงก็เอา ต่างคนต่าง drop ขึ้นไป drop ได้ไหม drop เรียบร้อย over finish เฮ้ยทำไมแอโรเปกาซัส stock combo มันเก่งสนามเนี้ยแอโรเปกาซัสเจอกับดรานเบฟ Go Shoot อึ๊บโดดมาตีเขาแต่ก็ออกไปเองครับเรียบร้อย เฮ้ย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 โอเคแล้วมาไว้กับตัวสุดท้ายครับแอโรเปกาซัสเจอกับโคบาลเดก Go Shoot ไปแล้วไปแล้วอุ้ย โอ้โหเหมือนติดล่องติดล่องยังไง อึ๊บขึ้นมันก็ไม่ค่อยขึ้นกันเท่าไหร่นะโอเคแพ็กเดรกเอ้ยโคบอลเดรกหมดแรงเรียบร้อยครับ ไปเรียบร้อยโอเคแล้วจากการที่ผมหยิบมาทั้งหมดหลายตัวอยู่จำไม่ได้ว่ากี่ตัวแล้วแชมป์ประจำสนามนี้ได้แก่แอโรเปกาซัสครับจริงๆเรามาพูด ที ทู วัน Go Shoot ก็ไม่ถูกนะในฝั่งนั้นน่ะเขาจะใช้อีกคำหนึ่งครับจะเป็น three two one ready rip แบบนี้นะครับ โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นสนาม Drop Attack ของฝั่ง Hasbro นะครับเป็น Beyblade สองตัวตัว Impact Drake ที่หลายคนก็คุ้นเคยกันอย่างดีมันก็เหมือนกันนั่นแหละกับตัวที่เป็นกระแส meta ของฝั่ง Hasbro แล้วมีการพูดถึงแล้วก็กำลังจะมี ในฝั่งญี่ปุ่นเร็วๆนี้ แต่อย่างที่บอกเนี่ยต้นคลิปว่าคนนอกเกาะญี่ปุ่นอาจจะหาเล่นลำบากนิดนึงหรือหรือถ้าหาได้ก็อาจจะแบบมีการจำกัดในหลาย ๆ สนามนะครับ คลิปในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวสนาม Drop Attack ให้ทุกคนดูแล้วกัน เพราะว่าไหน ๆ ก็ซื้อมาแล้ว แต่สำหรับคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้เต็ม ๆ รอดูคลิปต่อ ๆ ไปนะครับ ผมซื้อมารีวิวแน่ ๆ แล้วก็จะลองหลาย ๆ combo เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความเก่งกาจของเขา ในวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นเจ้าตัวนี้เต็มที่ แต่มาลองสนามให้ดูเป็นการสนุกสนุกเฉย ๆ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเนี้ยมันเทพมันเก่งจริงเหมือนที่เขาร่ำลือไหม แต่เท่าที่ดูทรงเมื่อกี้ก็ใช้ได้อยู่นะ และสนาม Drop Attack อันนี้ผมคิดว่าถ้าไม่ได้อยากจะได้ตัวนี้มาเพื่อเล่นกันสนุกสนุกผมก็มองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ คือราคาที่ได้ตัวนี้มามันซื้อเบย์เบลดดีๆ ได้ประมาณ สามสี่ ตัวเลย หรือถ้ามีงบจะซื้อสนามนี้แล้วไม่ได้อยากได้ตัวนี้ ผมว่าไปซื้อตัวสนาม Infinity ดีกว่า อย่างที่บอกเตือนอีกทีนึงเบรกของ Hasbro อาจจะใช้ในงานแข่งไม่ได้นะครับ ก็ลองคิดดูก่อนจะซื้อ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองเล่นกับสนามปกติดู แล้วก็ใส่ combo ให้เขาว่ามันจะโหดดิบเถื่อนขนาดไหน ถึงขั้นที่ว่าแชมป์โลกก็ใช้ตัวนี้ในการเอาชนะมาได้ นั่นแหละครับ เจอกันคลิปต่อไป Let it rip!